ยุบพรรคก้าวไกล ก้าวไกลเขาจะว่า ไม่มีผลไม่มีความสำคัญ ตายหนึ่งเกิดแสน แต่ผมว่ามันมีผลมีความสำคัญ ตายหนึ่งไม่เกิดอีกแสน เพราะคนที่โดนตัดสิทธิ์หรือคนที่ตายคือคนสำคัญและคนที่มีทุน และคนที่มีกำลังตายไปด้วย อย่างพิธาและเจี๊ยบอมรัตน์ จึงเป็นผล มีอิทธิพล หมดกำลังที่จะทำให้คนเกิดใหม่ ได้จุติขึ้น มีอิทธิพล มีผลที่ทำให้คนเกิดใหม่ ที่เกิดแล้วไม่มีกำลัง ซึ่งจะทำให้เกิดน้อยอาจจะไม่ถึงแสนถึงร้อยถึงพัน ถึงสมมุติว่าเกิดถึงแสน ก็จะเป็นคนที่ ง่อยเปลี้ยเสียขาไม่มีกำลังอ่อนแอ เป็นการเกิดของเหล่าแมลง แมลง ชีปะขาวสีส้ม ซึ่งอายุสั้นและตายง่าย อ่อนแอ ถูกจัดการโดยง่าย แล้วถ้าเกิดมายังคงทำแบบเดิม ที่ผิดกฎหมาย หรือทำแบบใหม่แต่ว่าก็ผิดกฎหมาย ต่อให้เกิดเป็นแสนเป็นล้าน มีเป็นแสนเป็นล้าน ก็ถูกกฎหมายจัดการได้หมด จะเกิดจะมีมากแค่ไหน ถ้าทำผิดกฎหมาย ก็ถูกกฎหมายจัดการ กฎหมายคือเครื่องประหาร ที่เพียงพอสำหรับทุกคน การยุบพรรคมีผล การยุบพรรคมีผล เหมือนกับตอนที่ ยุบพรรค อนาคตใหม่ ซึ่งทำให้ธนาธรโดนตัดสิทธิ์ไปด้วย ทำให้พรรคก้าวไกลซึ่งเกิดซึ่งเกิดทีหลังอ่อนแอลง ทั้งทั้งที่ถ้าเกิดธนาธรยังอยู่ ก้าวไกลจะยิ่งใหญ่และน่ากลัว มีกำลังกว้างขวางกว่านี้ เพราะฉะนั้นตายหนึ่ง คงไม่เกิดอีกแสน เจริญธรรมครับ